แล้วทำไมน้องเจ๊ถึงแบบว่าไปดูลักษณะของเขาแล้วยังไงถึงแบบว่าเฮ้ยตัวนี้แหละที่จะมาเป็นแม่พันธุ์ของคอกเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับดูโครงสร้างดูการส่งลูกครับดู นม ครับนมจะดีมากครับตัวเนี้ย
ก็คือน้องน้องเจ๊คือไปดูคนเดียวอย่างเงี้ย และเจ้าของอ่าฟาร์มอันนี้สัญญาฟาร์มก็ถือว่าเซียนควายเหมือนกันเพราะว่ามีประสบการณ์มากมายในการแบบว่าส่งควายเข้าประกวดหลายๆอย่าง
ครับผม ใช่ครับ
คือเขาให้คำแนะนำยังไงบ้างอะคะน้องเจ๊
เขาก็ ให้คำแนะนำเยอะครับ
อืมคือน้องเจ๊ไปไปซื้อควายที่สัญญาฟาร์มอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ครับผม
คือน้องเจ๊ได้ดูโครงสร้างดูอะไรได้เห็นลูกของเขามาเหมือนกันใช่ไหมคะหรือว่า
ครับผม
หรือว่าเกาะติดอ่าตัวนี้แม่สวยตลอดเลย
ครับผมก็ไปดูอยู่พักหนึ่งครับก็เกือบเกือบเดือน
อืม
ไปดูการกินหญ้าการ ครับดูดูลูก
อืม
ครับเขาไปดูเกือบเกือบเดือนนึงตัดสินใจซื้อมา
น้องเจ๊ก็คือแบบว่าไปเกาะติดสถานการณ์แม่สวยตัวนี้
ครับผมใช่ครับ
เป็นเดือนเหมือนกันเที่ยวไปสัญญาฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้เขาเต็มท้องอยู่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ ครับตอนนี้ท้องอยู่ครับทับของทับลูกสายแก้วฟ้า เผือกทับเผือกทับจริงมาครับ
ทับจริงสายแก้วฟ้า
ครับ ครับผม
ก็คือทายาทตระกูลของแก้วฟ้า
ใช่ครับ
โอ้ยอย่างนี้เขากี่เดือนแล้วคะเนี่ยท้อง
ใกล้ใกล้คลอดนะครับเนี่ย
ถึงว่าท้องเริ่มท้องยุบคือแบบว่ามองใกล้คลอดอุ้ยตอนนี้ก็ลุ้นสิคะเนี่ยลุ้นลุ้นเผือกว่าจะออกมาเป็นเผือกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ยุบแล้ว ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ยอยากได้เผือกหรืออยากได้ดำเนี่ย
ครับก็ถ้าเผือกก็ดีครับ
อุ้ยเผือกดีถ้าเป็นเผือกเพศเมียด้วยยิ่งดีใหญ่เลยความสูงเขาก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับ ครับตัวนี้มันร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสาม
ครับ
แต่เราไม่เน้นเนาะเราไม่เน้นทางความสูงของแม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่เราเน้นของการส่งลูกอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ครับ ใช่เป็นการส่งลูกครับให้ลูกอันดีสูงแข้งขาดี
แล้วน้องเจ๊กหยุดไปพักหนึ่งเงี้ยแล้วหันกลับมาเลี้ยงเงี้ยเฮ้ยแล้วมองว่าทำไมถึงหันกลับมาเลี้ยงควายอีกครั้งหนึ่งอะคะน้องเจ๊ก
ชอบปกติชอบอยู่แล้วครับชอบควาย
อืม
ชอบควายแต่แนวกระแสควาย ควายอุทัยก็คือดัง ดังก็คือกลับมาเลี้ยงอีกทีหนึ่งครับ
คือหนึ่งเลี้ยงตามกระแสด้วยหรือว่าเลี้ยงแบบความชอบของเราอะคะ
ครับก็ตามกระแสด้วยแล้วก็ความชอบส่วนตัวด้วย
อืม
ครับ คือเด็กๆก็ชอบควายใหญ่ๆครับเห็นควายใหญ่ที่ไหนก็จะไปดู
อืม
ไปชมครับ
ตัวนี้นี่คือแม่สวยเนี้ยเราก็จะมาเป็นพัฒนาสายพันธุ์ของเราอีกรอบนึง
ครับผม ใช่ครับ
ก็คือแบบว่าเราจะเก็บมาพ่อพันธุ์หรือว่าแม่พันธุ์ของเราไปเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับผม
อืมตอนนี้ก็รอลุ้นอย่างเดียวสิ
ครับรอลุ้น
รอลุ้นว่าจะอ่าทายาทของแก้วฟ้า
ครับจะเผือกหรือเปล่า